เอ้าฮักแพงซื้อของแล้วเหรอ พี่อุตส่าห์จะมาทำคอนเทนต์
เอ้า
ได้คอนเทนต์แล้วจ้ะ
มีคอนเทนต์ไปแล้ว
มีคอนเทนต์ไปแล้วจ้ะ
คอนเทนต์อะไร คอนเทนต์อะไรเหรอ
หยิบตะกร้าจ้ะ
ไม่ใช่วัด
ฮะ
จะจะไปใส่ต่อนี่
ก็ไปนอนหน้างานเลย
จริงอ่ะ
เออเจอกัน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 
ว้าว ที่
หน้างานไม่มีมีเป็นไม่ใช่งานวัดดิ
ที่ ที่นอน
เอาผมก็งานอะไรล่ะ
เป็นงานติดวิกกันดิ
เดี๋ยวไปนอนไปนอนหน้างานเป็นไปนอนเป็นเพื่อนฮักแพง อ้าวเอมี่ เอมี่มาใครอ่ะ
มาใครอ่ะฮะ
ได้คอนเทนต์แล้วจ้ะหยิบตะกร้าเติมของเขาเป็นตะกร้าเลย
อ๋อ อะไรนะหยิบตะกร้าเตอ๋อ
มัน
กินอะไรอ่ะแล้วไม่
แต่ว่ามันดู search ไปมันอยู่ไกลๆรีสอร์ทมัน
อะไรเนี่ย
แม่คะนี่ซื้อให้พ่อค่ะ
อยู่รีสอร์ทอยู่เนี่ย
อ๋อ ซื้อให้พ่อไหนอะ
พ่อนี่ค่ะ
พ่อสนเหรอ พ่อสนกินกาแฟ
ครับผม
อ๋
เดี๋ยวพ่อง่วง
โอ้
อ
ย
อุตส่าห์จะมาทำคอนเทนต์ใหม่ว่า
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ
เออเขาทำไปแล้วเขาทำไปแล้ว
หยิบอะไรก็ได้ แล้วไม่กินอะไรเหรอ ไม่กินข้าวเหรอ
กินแล้วก็ดูแอบอยู่
กินดูเรียกข้าวค่ะ
อ๋อ เว็บข้าวหรือเว็บแฮมเบอร์เกอร์
ไทยแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
เราแล้วเอ็มไออยู่ไหนอะ
อืมรถไปเข้าเออไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ ไปเข้าห้องน้ำอืม
ไปเปลี่ยนอันนั้นอยู่ไอไปเปลี่ยนชุดอยู่
อ๋อ กินอะไรอีกวะเดี๋ยวพี่เลี้ยง
นี่เอาสิเอาสิเอาสิจัดเลยจัดเลยจัด
เอาปะ
ไม่ค่ะ
เลย
เอ้ยน่ารักมากเลย
พ่ออยากกินเหรอคะ
อ่ะกินอะไรกินอะไรปะ
ไม่เอาหรอกเดี๋ยววันหลังวันหลังวันหลัง
กินอะไรปะเดี๋ยวเลี้ยง
ไม่ค่ะ
เสียใจเลย
หนูกินข้าวกล้องเดียวหนูก็กินไม่หมดค่ะ
เห็นไหมพี่วัดพี่วัดก็
ฮะ
หนูกินไม่เคยหมด
เสียใจ
กินไม่หมด
นี่ไง ข้าวหมูแดงนี่ไง
ปกติชอบกินอะไร
นางก็กิน
ทำไมต้องแวะแต่เซเว่นทำไมไม่พาแวะอาหารข้างทางอะไรแบบเนี้ย
แวะแล้วเมื่อวานกินไปแล้ว
ปกติชอบกินส้มตำ
เออนั่นนะพี่วัดต้องไปเลี้ยงนางนะ
ขนลุก ขนลุกมากเลยกิน
ถ้าใน
พี่วัด
ส้มตำ
เซเว่นมีส้มตำขาย
ส้มตำปลาร้าแบบอะไรนะพี่วัดดู
เอ้ยขนลุกกินไม่เป็นผมอะ
อย่าอย่ามาพูดเลยไม่ใช่แป๋วถ้าดูคลิปนี้จำด้วย
กินไม่เป็น
ไม่ใช่แป๋วฝากถึงไม่ใช่แป๋วเด้อ
ขนลุกเลยเนี่ย
แต่ออสบอกว่าคนลุกปลาร้าโอ้เห็นจ้ำจ้ำจ้ำ
ขนลุกมาละ เอาพ่อพ่อกินอะไรพ่อ
โอ้
พ่อกินอะไร
ยเนาะ
ผมกาแฟครับ กินกาแฟก่อนนอนครับ
อ๋อ อ๋อ
คลิปนี้คลิปก่อนนอนคลิปก่อนเดินทางไปจังหวัดสระแก้วนะครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ๊ย เอาเอายิงยิงยิง
เล่นอยู่ที่บ้านหนองปรือตำบลสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วนะครับ
ยิง
ผมจังหวัดสระแก้วนะครับผม
ยิง
อยากกินมาม่าแต่ว่าน้ำตรงเขาเติมน้ำอยู่ตรงไหน
ดูตรงไหน
ในในในเต๋าล่ะเต๋าทำคอนเทนต์ให้เต๋าอยู่เนี่ยเต๋าอยู่ไหนอะเต๋า
แต่ที่วัฒนาว่าดี
เต๋ามานี่เร็วบอกอะไรเร็วๆฮะ
ว่ามันเจ้าลองเพลงอยู่ในห้องน้ำแบบว่ามัน
กูบอกกูลองที่ตัว
เมื่อกี้แหม
มาซื้ออะไรจะกินอะไรมาจะกินอะไร
รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่
ฮะมานี่ก่อนแป๊บนึงพี่จะซื้อของเดี๋ยวพี่ซื้อของมาเยอะเลยเดี๋ยวไม่ทัน
มันออกสื่อเด้อ
ฮะก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
มันออก ไม่ว่าหันไม่ใจบอกเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อีหยัง
นี่ไง น้องฮักแพงอยากถ่ายรูปด้วยไม่ใช่เหรอ อะมาถ่ายรูปให้เหรอ
มือกลองที่ตีกลองที่ผิดจังหวะนะครับคนนี้นะครับผมเป็นคนที่
ยิ้ม
นี่
ตีผิดจังหวะ
ใช่เหรอ
ยิ่งยิ่งยิ่งหลัง
นี่
ผมก็เจอกันครั้งแรกนะนี่
นี่นี่ฮักแพงต้องขอบ
อันนี้อาจารย์
แม่มือ
แมน
มันไม่ใช่ไม่ใช่
กลอง
บ่แม่นครับบ่แม่น
ไม่ไม่ไม่ใช่
อย่าอย่านะครับคนนี้
มามาดูหมอลำครับ
ผมฝากไปถึงหลังมอนะครับ ผมคนนี้ครับมาตีกลองผิดพลาดบ่อยมากครับผม
อ่า ไอ้ฮักแพงต้องขอบคุณอาจารย์เต๋านะทำไมรู้ป่ะถ้าอาจารย์เต๋าเขาเล่นไม่ช้าเขาถ้าเขาตีไม่ช้าน่ะฮักแพงไม่ได้ร้องนะ วันนี้เขาตีช้า
ไม่วันนี้ตีเร็ว
งงไหม
งงค่ะ
คือหมายความว่า ถ้าเขา
ไม่ใช่เดี๋ยว
ถ้าเขาตีเร็วอะ
วันนี้ตีเร็ว
อ๋อตีเร็ว
ทุกครั้งถ้าตีช้าเพลงมันจะ
อ่าอ่าโอเคเอาใหม่
ทำไมเจอดารา
เขาตีกลองช่วงเต้ยลาใช่ไหมคือวันนี้เขาตีเร็ว แต่ถ้าเขาตีเร็วคือจังหวะเร็วเข้าใจไหมแต่วันนี้เขาตีช้า
ตีเร็ว
เอาตีเร็ว <laughs> วันนี้เขาตีเร็ว ถ้าเขาตีช้าเราจะไม่ได้ร้อง งงไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปยิ้ม
จังหวะดนตรีมันจะช้า แล้วเราจะไม่ร้องนี่เขาตีเร็ว เอ้าน้องเขาจะขอบคุณน่ะ
มาอะไร
เราขอบคุณนะวันนี้ได้ได้
พี่วัด
อะทำไมทำไมสั่นๆล่ะ
ขอบคุณค่ะที่ตีกลองให้
ใช่ไหมใช่ไหมไมค์ใช่ไหม
โอ้น่าซื้อแล้ว
เอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปคู่หน่อยไหนอยากถ่ายรูปคู่ไม่ใช่เหรอ
เอามาแม่ซื้อมาเลย
เขาอยากถ่ายรูปคู่อะ
มีเมียหม้อมีเหรอ
เขาอยากถ่ายรูปคู่ลงเฟซหน่อยอย่าไปรับ อุ้ย
มากด้วย
ร้อนไหม
ไปลองลาดดู
ร้อน
ไปลองลาดดู
เอาเอาถ่ายรูปถ่ายรูปเอาถ่ายรูปให้
เอาจริงเหรอเนี่ย
ถ่ายรูปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อันนี้น้องฮักแพง
อย่าอย่าไปรับเฟซเขานะ เฟซเต๋าเต๋าอ๋อเอออะเต๋าเอออะอย่าไปรับเฟซเขานะ
มือมือกลองระดับชาติใช่ไหมมือกลองหลังมอขอนแก่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมไม่ใช่
หลังมอขอนแก่นเลยนะเนี่ย
จำได้ยังไหมครับ
อู้เป็นยังสิบ่หูหูตั้งแต่มือเขามามือแรก
เออ นี่แหละคนที่ตีกลองเตลาให้ตัดเตลาเตลา
ตีให้เราเพี้ยนนั่นเหรอ
พี่ตีให้เร็วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ตีให้เร็ว
ตีให้หนูได้ร้อง
ใช่ถ้าตีช้าหนูไม่ได้ร้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
อันนี้ไม่มีอะไรนะคือแซวแซวเล่นเฉยๆนะรู้นะว่าแซวเล่นเนาะเออ แต่ว่านี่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 สวัสดีอาจารย์เต้ยยัง นี่อาจารย์เต้ย
อาจารย์คะ
อันนี้รู้จักใช่ไหมเอ้าไม่รู้จักอีกไม่รู้จักอาจารย์เต้ยแม่นม แม่นม
ยืมเงินหน่อยอย่าพูดมากยืมเงินหน่อย
เขาไม่รู้จักอาจารย์เต้ยน้องฮักแพงไม่รู้จักอาจารย์เต้ย
ดิฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
เอ้าอาจารย์เต้ยคือ มือกลองมือหนึ่งของสาวน้อย
ตีเร็วไหมคะ
ตีเร็วไหม <laughs> ตีเร็วมาก คือมือกลองมือหนึ่งคือหมายความว่า มือหนึ่งถือไม้กลองมือหนึ่งถือโทรศัพท์ อันนี้อาจารย์เต้ยตีกลองตีกลองไหนอาจารย์เต้ยหายไปไหนแล้ววะนี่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 มือมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งอาจารย์มือกลองมือหนึ่งมือหนึ่งมือมือหนึ่งถือไม้มือหนึ่งถือโทรศัพท์เอาไม่ยอมเล่นมุกเลยเนี่ย
ไม่ไม่หิวข้าว
ตกลงจะตกลงจะแต่งเพลงให้น้องไหมนี่อาจารย์เขาแต่งเพลงเพราะด้วยนะแต่ปัญหาคือยังไม่มีใครซื้อเลย
ไม่เหลือน้ำ
เอออ่ะได้ยังได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
โอเคโอเคไปเดี๋ยวจะกิน
คือถ้าเขา
เอาสวัสดีจ้าสวัสดี อะไรจ้าสองสาว
ขายอะไรคะ
ซื้อ อยากกินขนมปังจังเลย
เอออุ้ย เอาแบบมีปีก
เอาแบบมีปีกด้วย
เอาน้องไปแล้วเหรอ
เอายังสตรอเบอรี่
ทำไมเหรอไอ้เต่าเป็นไรเต่า เต่าเป็นไร
เราได้เบาหน้าต่างเลย
หมากินมัน
เต่าเป็นไรอุตส่าห์ชงให้ขนาดนี้ละ
FC ช่วงลงผมอีกแล้ว
เอาเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยวันนี้ คือมันไม่มีอะไร
จะขับไม่รถเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ทำงานแป๊บนึง
เออจะกินกาแฟนะกล่องหนึง
คือเคลียร์กับ FC ก่อนนะไม่มีอะไรนะครับไม่มีอ่ะก็คือ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว เออทัวร์ลงนะครับ
ก็จริง ๆ ที่บอกนะครับวันนี้อาจารย์เต๋าตีกลองเร็วนะครับ ตีกลองเร็ว
ก็ไม่ใช่พูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกบอกว่าเสด็จเสด็จ
อ่าเสด็จวันนี้ต้อง
บอสบอสให้เสด็จ
อ่า
เพราะว่ามันก็ใช้เวลาจำกัด
อืมเอมี่เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกัน
ไปยังไงเนี่ย
ยังมีมีขาอยู่
นาขนาดสงสาร
ถ้าพี่รู้ว่าเอมี่อยู่นี่พี่ไม่มานะเนี่ย
อุ้ยแรงมาก
โอ้ย
พี่ออสชอบทำให้ทัวร์ลงคนอื่นนะคะ
ยังไม่ได้ใจอยู่ เอามาใจให้น้ำนะ
อันนี้เป็นหายใจเหมือนกัน
เอาข้าวไม่กินข้าวเหรอ เดี๋ยวเรากินอะไรเรากินข้าวไหมเนี่ย กินข้าวก่อนเนาะ
กินที่นี่แหละ
ไม่ใช่กินข้าวก่อน กินข้าว
กินอันนี่แหละ ก็กินอยู่นี่ก่อน
อ๋อ กินข้าวอยู่นี่ก่อน
เรื่องวันนี้ไปหาจอยกินใจกลางลูก
เออ
หยัง
แล้วมันไม่มีงานไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เอาใจไปไหนครับ
ไปถึงหน้างานที่มีอะไรวะ
เอาไปใจ
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
อ่าหาหาคนใจอยู่เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ออสจะเลี้ยงเหรอ เลี้ยงหน่อย กิน.